เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่นี้ให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย ร่างกายเรานี้แสนมีค่าเกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่าเราไม่อยู่เราไม่ใช้ในร่างเราให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ เราได้บุญความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง สวัสดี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 มิตรรัก เพื่อนเฟซเพื่อนทาง YouTube ทาง เราพาท่านผู้ชมมาดูนี่ฮะกล้วยไม้ป่า ที่เราสะสมมาทั้งชีวิตกำลังออกดอกหอม เนี่ย กล้วยไม้จากธรรมชาติ ไอ้นี้ ช้างกระ ฮะ ไอ้นี้โดนวัวกิน นะฮะ นี่ ดอกเขา ยังมีอีกไหมล่ะมีเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ นี่ นี่ก็ใช่เลยฮะ สะสมมาเป็นสิบสิบปี ไอ้ตัวนี้ยังไงตัวนี้ ไอ้ตัวนี้นี่น่าจะเป็นช้างแดงหอมมากเลยครับนี่ กระถางเขานี่ยังไงกระถาง กระถางนี่ คือครก ที่เราตำส้มตำขายมาเป็น สิบสิบปีแล้วส้มตำอร่อยไหมล่ะก็ลองมาชิมดูอ่ะนี่มันทะลุแล้วแต่เราไม่ทิ้ง เออเขาออกดอกแล้ว สุดยอดนะนี่ และมีพริกด้วย มีต้นพริก เอานะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นช้างแดงฮะหรืออะไรก็ไม่เข้าใจ อันนี้ยังไง อันนี้ก็ครกเหมือนกัน ตำส้มตำขายมาสิบกว่าปีแล้วจนทะลุไม่ทิ้ง นี่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> ไอ้ทางนี้ล่ะ ไอ้ทางนี้ก็ ลูกมะพร้าวตัดครึ่งหนึ่งใส่เขาก็ขึ้นนี่เออ แล้วยังมีอีกหลายๆอันนี้ หน้าร้านของเรา มีต้นพริกอ่าขอบคุณนะครับที่ติดตาม นี่ล่ะหอมไอ้นี่ดอกนี่ ออกปีละครั้งนะเนี่ยน่าจะเป็นช้างแดง หอมอร่อยมันมีเท่าแก่ฟาร์ม หมูมาขอซื้อขอโอ้โหเราให้ทั้งเสียดาย นะให้ทั้งเสียดาย ก็มีอยู่หลายๆดอกนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ